สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหานภายใต้การบริหารงาน โดยนายเสกสรร สงวนาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหาน อำเภอหนองหานมีผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 วันพุธที่ 2 เมษายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหานดำเนินการจัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรเพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โคกหนองนาสกรระดับอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งเชิญชวนพสกนิกร ชาวไทย ร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์ผ่านช่องทางเพจ Facebook สกรระดับอำเภอหนองหาน และจัดกิจกรรม วันรักการอ่าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยจัดแสดงนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชน เพื่อให้นักศึกษาสกรและประชาชนทั่วไป ได้เข้าร่วมกิจกรรมณห้องสมุดประชาชนสกรระดับอำเภอหนองหาน วันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหานเข้าร่วมการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งเทศบาลโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมรองที่ 1 สสปชตและเครือข่าย รณรงค์เลือกตั้งเทศบาลณห้องสยามมนตราโรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหานดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร สกรระดับอำเภอหนองหานตำแหน่งพนักงานราชการตามคำสั่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีที่ 77/2568 โดยจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ตามตัวชี้วัดในแบบประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการตามตำแหน่งให้สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนางานรวมถึงประกอบการพิจารณาการเลื่อนค่าตอบแทน ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหาน เป็นประธานกรรมการ นางสุทธิสากิติราชครูชำนาญการ นายพนัสกังทองครู เป็นคณะกรรมการในการประเมิน ณ โคกหนองนาสกรระดับอำเภอหนองหานอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหานเข้าร่วมประชุมประจำเดือนเมษายนครั้งที่ 4/2568 เพื่อติดตาม และพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีทั้งนี้ หลังจากการประชุมนายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหาน พร้อมด้วยบุคลากรตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีสรงน้ำ พระพุทธรูปรดน้ำขอพรเนื่องในประเพณีปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ และกิจกรรมการประกวดแข่งขันส้มตำลีลาระดับกลุ่มโซน สกรอุดรธานีเพื่อสืบสานวัฒนธรรม เป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรม ณ ห้องประชุมศูนย์ การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหานเข้าร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองคาย ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย วันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหานประชุมบุคลากร สกรระดับอำเภอหนองหานในการมอบหมาย และติดตามงานการออกรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 นายเสกสรร สงวนนาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองหานเข้าร่วมการอบรม เชิงปฏิบัติการโครงการสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การดำเนินโครงการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Joint WebEx Meeting ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบโปรแกรม Microsoft Teams โดยมีท่านธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหานขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ